วันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบนาฬิกา ณ ห้องโถงชั้นหนึ่ง อาคารรัฐสภา ฝั่งวุฒิสภา คณะกรรมาธิการการศึกษาตรวจสอบเรื่องการทุจริตประพฤติมิชอบและเสริมสร้างธรรมาภิบาล วุฒิสภา นำโดยพลเรือเอก ศิษฐวัชร วงษ์สุวรรณ ประธานคณะกรรมาธิการ รับหนังสือจากองค์กรชุมชนรักวัดหิรัญญาราม บางคลาน จังหวัดพิจิตร นำโดยนางสาวปภานันท์ ประธานองค์กร เพื่อร้องเรียนขอให้ตรวจสอบการแต่งตั้งรักษาการเจ้าอาวาสวัดหิรัญญาราม อำเภอโพทะเล จังหวัดพิจิตร ประธานคณะกรรมาธิการการศึกษาตรวจสอบเรื่องการทุจริตประพฤติมิชอบและเสริมสร้างธรรมาภิบาล วุฒิสภาได้กล่าวว่าจะรับเรื่องดังกล่าวไว้และจะส่งต่อไปยังส่วนที่เกี่ยวข้องเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงและดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ต่อไป พร้อมกันนี้ยืนยันคณะกรรมาธิการจะดำเนินการเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมมากที่สุด
ซึ่งบัญญัติการรับเรื่องราวร้องทุกข์ของสมาชิกวุฒิสภานั้น เมื่อได้รับเรื่องร้องทุกข์เรื่องราวร้องเรียนแล้วก็จะส่งไปสำนักงานรับเรื่องราวร้องทุกข์พิจารณาว่า มีคณะใดบ้างมีหมวดส่วนมีส่วนเกี่ยวข้องที่จะดำเนินการ ตรวจสอบคณะกรรมการนั้นมีหน้าที่ตรวจสอบหาข้อเท็จจริงและแจ้งไปยัง หน่วยราชการที่รับผิดชอบในการดำเนินงาน อย่างไรก็ตามครับสมาชิกวุฒิสภานั้น มีหน้าที่และอำนาจในการ ดูแลทุกสุขของประชาชนอยู่แล้ว ก็จะพยายามทำงานอันนี้ให้เต็มที่เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมให้มากที่สุดครับก็เรียนให้ผู้สื่อข่าวได้ทราบไปครับขอบคุณครับ
หลายๆถึงห้า นี่ก็มีการทำร้ายร่างกายชาวบ้านจากคนของรักษาการ เอาปืนเข้ามายิงในวัด คนเก่าก็ยังดำเนินคดีอยู่โดนศาลตัดสินสองปีสี่เดือน ก็ยังอุทธรณ์สู้อยู่ แล้วก็ยังเหตุการณ์วันที่สามที่สี่ก็ยังมาเปิดตู้เงินโดยพลการที่ชาวบ้านไม่มีสิทธิ์รู้เห็นเลย แล้วก็เข้ามาทำร้ายชาวบ้าน ซึ่งเป็นคนพื้นที่ แต่คนที่มาทำร้ายเนี่ยเป็นพระด้วยนะคะ คนนอกพื้นที่ เราเดือดร้อนมาก ไม่เคยเห็นใครที่กระทำการอย่างนี้มาก่อน แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง มันทุจริตหลายๆอย่าง เราก็ไม่สามารถ จะพูดได้เนาะเดี๋ยวไปหมิ่นประมาทเขา เพราะตอนนี้เราก็รับกับคดีความไม่ไหวอยู่แล้วพี่
ขอฝากประเด็นไว้นะครับว่ารักษาการเจ้าวาดวัดบางคลานเนี่ย นำเงินวัดนะโยกย้ายเงินวัดไปหนึ่งร้อยสี่สิบล้านเนี่ย ตั้งแต่ปีห้าเจ็ด ห้าแปดเป็นต้นมาแล้วก็ไม่ได้ชี้แจงนะครับตามพรบสงฆ์นะครับฉบับแก้ไขเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยฝากสื่อเลยครับว่าช่วยไปขุดคุยนะครับว่าเส้นทางการเงินของวัดบางคลานเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบล้านเนี่ยรักษาการเจ้าวาดมากับพวกและโยกย้ายเงินหนึ่งร้อยสี่สิบล้านเนี่ยไปไว้ที่ไหนอย่างไรครับ มีชาวบ้านจากตำบลบางคลาน อำเภอโพธิ์ทะเลจังหวัดพิจิตรนะครับซึ่งมีความเดือดร้อน จากการที่ มีความขัดแย้งกับรักษาการเจ้าวาดวัดบางคลานนะครับและถูก พระ ซึ่งเป็นรักษาการเจ้าวาดวัดบางคลานเนี่ย ฟ้องดำเนินคดีนะครับ ชาวบ้านเนี่ยซึ่งอยู่รอบๆวัดเนี่ย มากมาย ประมาณห้าสิบคดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมีผู้เดือดร้อนตรงนี้เนี่ยนับร้อยๆคน จึง ต้องมาขอความ เป็นธรรมจากสวนะครับ เรื่องราวต่างๆที่เกิดความขัดแย้งนั้นเรื่องบางเรื่องอยู่ที่ศาลเรื่องบางเรื่องอยู่ที่ปปช.แต่ในวันนี้ อยากจะนำเสนอเรื่องที่ชาวบ้านมาร้องเรียนก็คือ เรื่องที่ ถูกฟ้องนะ ฟ้องซ้ำซากก็คือขัดขวางบุกรุกอย่างนี้นะครับ ผมแปลกใจนะครับว่าไม่เคยเห็นพระที่ไหนจะมาฟ้องชาวบ้าน สี่ห้าสิบ คดีอย่างนี้ในข้อหาเดิมๆก็คือ ขัดขวางเจ้าพนักงานบุกรุกนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะให้ทางคณะปปช.ของวุฒิเนี่ยได้ดำเนินการ สืบสวนสอบสวนแล้วก็ส่งไปหน่วยงานที่จะต้องดำเนินคดี ต่อผู้ที่กระทำผิดต่อไปครับ
โอเคครับผม